แปลงนี้มีทดสอบเด็ดยอดกับไม่เด็ดยอด
ใช่ใช่
ไม่เด็ดยอดได้ตัดก่อน
ไม่เด็ดยอดตัดก่อนได้ตัดก่อนตั้งเป็นอาทิตย์เลยนะ
ประมาณกี่วัน ประมาณเจ็ดวัน
ใช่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 
ก็สาเหตุหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าทำไมมีดแรก
ถึงดก
ดอกเยอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
สาเหตุก็คือเพี้ยนี่แหละ
ก็คือตรงนี้ฮะทุกคนวันนี้พามาชมการตัดดาวเรืองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะครับ แปลงของพี่ส้ม สวัสดีครับส้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานกี่คนครับ
โอ้โหเยอะนะนี่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นะ นี่ฮะ สิบสองคนนะครับ
ประมาณสิบสองคน
สนับสนุนโดยโรงพ่อกล้าน้องเพลงการเกษตรนะครับ นี่เสื้อทีมงาน
ให้เขาถ่ายหลัง
นะครับ
เดินอ๋อ
แล้วก็ทีมงานมิสเตอร์ดาวเรืองนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยตัดดาวกันนะครับ วันนี้
เหมือนวันนั้นต้องตากอะ
พี่ส้มวันนี้ตัดมีดเท่าไหร่ครับ
จ้ะ อันนี้จริงๆแล้วมันมันเล็มอะจริงๆแล้วมันก็
เล็มๆก่อน
เล็มๆจริงๆอ่ะตัวนี้น่าจะนับว่าเป็นมีดหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเล็มไปแล้วสองรอบรอบละหมื่นกว่า
อ๋อ นี่เล็ม
เพราะว่ามันมาไม่เท่ากันใช่ใช่เพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะมันมันไม่เด็ดยอดแล้วมันก็ใหญ่มันแล้วมันก็มันออกก่อนเขาอะค่ะใช่ใช่
รอบละหมื่นกว่า ครับ อ๋อ จะนับเป็นมีดจริงๆก็
น่าจะอันนี้ใช่ใช่นับยากนับยากเพราะว่ามันแค่สามแถวเองมันรอบมันสองรอบรอบละหมื่นกว่าแค่สามแถวตรงนั้นอ่ะ
นับยากนะ นะครับสำหรับที่มีดเพราะว่า ครับ
ใช่
แล้วเราก็ตัดตลอดตัดเรื่อยๆ
ตัดเรื่อยๆเรื่อยๆใช่แต่วันนี้เจอเหมาสวน
แล้วแต่แม่ค้าจะสั่ง เหมาสวนเลยนะฮะโอ้โหวันนี้เอาให้หมดนะ
ใช่ใช่ เอาให้หมดแล้วก็แปลงนู้นก็ยังก็ยังต้องไปตัดอีกเพราะไม่ไม่น่าจะพอเพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งสั่งมาค่ะแปลงนั้น
ครับ อ๋อมีคือยังไม่ทิ้งนะครับแปลงเก่าก็ยังไม่ทิ้ง
ยังยัง <laughs> มันยังมีดอกใช้ได้อยู่เขาบอก <laughs> แม่ค้าบอกว่าเก็บไว้ให้ก่อนไม่ลายไม่ลายไม่ลายค่ะไม่ลายไม่ลายแต่มันจะแฉะหน่อยนะเพราะว่าเมื่อวานอัดน้ำหนักหน่อย
ยังใช้ได้ยังไม่ลาย ยังไม่ลายนะฮะ อัดน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ใส่ระบบน้ำพุ่งชุ่มฉ่ำกันเลย
น้ำพุ่งกับน้ำหยด
อารมณ์เหมือนฝนตกเลยนะครับ
<laughs> ต้องหลอกดาว
นี่สำหรับฤดูร้อนแบบนี้นะครับน้ำพุ่งนี่มีส่วนสำคัญมากนะครับที่จะทำให้น้องดาวสวยงามน้ำพุ่งกับน้ำสปริงเกอร์นะครับถ้าใครมีในฤดูร้อนนี่ก็จัดไปเลยนะฮะน้ำหยดอย่างเดียวไม่พอนะครับยังหยดน้ำหยดอย่างเดียวไม่พอ
อันนี้ขนาดใช้หยดคู่นะคะพี่อุ๋ย
หยดคู่ด้วยขนาดหยดคู่ยังไม่พอนะ
หยดคู่หยด ใช่ค่ะไม่พอหยดคู่ไม่พอ
หยดเดียวไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึง
<laughs>
หยดคู่วันหนึ่งอ่ะเปิดตั้งหลายชั่วโมงนะคะยังยังไม่พอต้องไปเอาตัวนี้มาช่วยอีก
ครับ ก็นอกจากเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ยังไล่เพลี้ยได้ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนตัวนี้แมลงอะไรหวีขาวอ่ะมันเยอะ
สำหรับน้ำพุ่ง มีมีเพลี้ยไฟหนักสุด
มีมีมีหนักหนักหนัก <laughs> โดนหนักโดนหนักเหมือนกัน
โดนหนักสุดนะครับสำหรับเพลี้ยไฟ
ค่ะ หนักหนักมากหนึ่งวันสามฤดูกาล
นั่นแหละ
<laughs> หน้านี้แบบเหมือนเรารักเขาเรียกอะไรอะเหมือนน่าจะเจอความจริงมันน่าจะเจอแค่สาเหตุหนึ่งอย่างเงี้ยแต่พอสามฤดูในวันเดียวมันก็จะเจอหลายหลายปัญหา
เจอทุกอย่างที่ไม่เคยเจอในรอบปีนะครับสำหรับฤดูนี้
ค่ะ เจอทุกอย่างใช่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 
จะมาเจอฤดูนี้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ถือว่าหนักหนักเอาการอยู่นะฤดูนี้
ครับ ส่วนนี้ส่งที่ไหนครับพี่ส้ม
จริงๆอ่ะส้มมีมีแม่ค้ามารับถึงที่เลย
อืมแม่ค้าในพื้นที่นะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็น่าจะกระจายแหละแต่ว่าเราเราไม่ได้เอาเข้าปากคลอง
ก็คือมารับเหมาถึงที่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้เข้ากรุงเทพนะฮะ
ไม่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 มีมี
ส่วนนี้ ราคาเป็นไงบ้างวันนี้
ราคาไม่รู้จะสวยเหมือนดาวหรือเปล่า
<laughs> รอลุ้นอีกทีใช่ไหมอ้าว
<laughs> รอลุ้นรอลุ้นค่ะ
เดี๋ยวเรารอแม่ค้ามาก่อนแล้วค่อยสอบถามดูนะว่าวันนี้เขาซื้อเท่าไหร่
ใช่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  แต่ก็ไม่น่าจะ หนูว่าดูดูไปแล้วมันน่าจะ ไม่ต่ำมากแล้วก็ไม่สูงมาก
ก็ราคาในท้องตลาดกรุงเทพตอนนี้ราคาถูก
น่าจะกลางๆอยู่
นะฮะ
ใช่
ไม่ถึงบาทละ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงบาทละ
ไม่ถึงไม่ถึงบาทนี่ก็คือ เลือกคิดไปได้เลย
<laughs>
<laughs> รออีกสองเดือนรออีกสองเดือนบาทมาแน่นอน
อืม ครับก็ราคาก็มีขึ้นมีลงเหมือนผลผลิตการเกษตรทั่วไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราทำมีดแรกมีดสองดอกใหญ่ดอกโบเต็มมันก็
นะครับ
มันก็คืนทุนเร็วอ่ะมันก็ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บตัวไม่เข้าตัวใช่ใช่
อ่า คือถึงแม้ว่าจะถูกแต่ก็ไม่ถึงกับขาดทุน
แต่ ไม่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 ใช่
ก็เรียกว่าอาจจะขาดทุนกำไร นิดหน่อย
ขาดทุนกำไรนิดหน่อยใช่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 
<laughs>
ตายแต่ไม่ตาย
นั่นแหละ
<laughs> พอได้พอได้เพราะว่าเราเราคนงานเราก็คนกันเองทั้งนั้นอ่ะญาติญาติกันอย่างเงี้ย
ที่นี่จ้างยังไงครับ
ก็ถ้า ถ้าเหมือน มันหนักเยอะมันสูงแบบเพราะว่าถ้ามันดึกมากอย่างเงี้ยเราก็เราก็เฉลี่ยเอาตามดอกไม้แล้วก็ค่าแรงแบบความน่าจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่เจ็บเราก็ไม่เจ็บอย่างนี้นะเป็นรายวันเป็นรายวันค่ะ
เป็นรายวันหรือว่าเหมา อ๋อที่นี่วันเท่าไหร่ครับ
ปกติก็สามร้อย
สามร้อยนะแล้วก็มีเขาเรียกโอทีต่างหาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่บวกให้ค่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
บวกให้ มีเลี้ยงข้าวด้วยวันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ใช่ใช่
<laughs>
อาหารจานเดียวไปเลยวันนี้ง่าย
กะว่าเสร็จกี่โมงครับวันนี้
โอ้โหวันนี้สิบโมงแล้วหนูว่าห้าโมงเย็นน่าจะไม่ได้หรอกน่าจะไม่ทัน แต่เขาไม่ซีเรียสไงเขาก็ชิวๆไปเรื่อยๆได้อย่างนี้นะ
เย็นๆค่ำๆ
เย็นๆค่ำๆได้ใช่ใช่ใช่ก็นั่งเล่นนั่งสนุกกันไปเรื่อย
กว่าจะแพ็คเสร็จนะครับ ตรงนี้เป็นน้องโลโก้
ๆไม่รีบไม่รีบ
เอ็กซ์ วัน หมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้เอกวันหมดเลย
นี่ เอ็กซ์ วัน นะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็สีทองเข้มตัวไหนพี่ส้ม
ตัวนี้
พันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นล็อกโคศูนย์ศูนย์สอง
ร็อกโคเวนี่ศูนย์ศูนย์สอง
ใช่แล้ว อันนี้เป็น
ตัดพร้อมกันไหมฮะ
ตัดพร้อมกันแต่เอา เอ็กวัน เข้าไปก่อน
อ๋อครับ
เอ็กวันเสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นแบบเด็ดยอดฝั่งนู้นไม่เด็ดยอด
แปลงนี้มีทดสอบเด็ดยอดกับไม่เด็ดยอด
ใช่ใช่
ไม่เด็ดยอดได้ตัดก่อน
ไม่เด็ดยอดตัดก่อนได้ตัดก่อนตั้งเป็นอาทิตย์เลยนะ
ประมาณกี่วัน ประมาณเจ็ดวัน
ใช่ใช่ใช่ ดกกว่าด้วย
นะฮะส่งพาไปดูหน่อยไม่เด็ดยอด
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้คือไม่เด็ดยอดอันนี้
งั้นคราวหน้าเราไม่เด็ดยอดดีไหม
ใช่สมมติรอบหน้าไม่เด็ดแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนเหมือนในกรณีที่เราเด็ดนะพี่อุ๋ยมันรอน่ะแล้วกว่าเขาจะฟื้นมาน่ะบางทีบางทีลูกค้าต้องการแล้วดาวไม่ไม่ทันน่ะ
ครับ อ่า ไม่ทัน
ใช่แล้วเด็ดยอดหนูความเด็ดยอด เด็ดยอดเขาออกกระจายก็จริงแต่หนูในความรู้สึกถ้าไม่เด็ดน่ะหนูว่าโบกมันได้นานกว่านะ
ครับ
เพราะหนูสังเกตดูดอกไม้อันนี้ความคิดส่วนตัวหนูนะ
อื
<laughs> ค่ะแล้วมันมันดกแบบ
ม
มันดกกว่ามันต่อเนื่องกว่าน่ะในความคิดหนูสูงกว่าด้วยไม่ไม่ปวดหลังด้วย
ต้นสูงกว่า สำหรับฤดูนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่เตี้ย
ไม่เตี้ยเลยถ้าเกิดในกรณีไม่เด็ด
นี่นะครับไหนไหน
แต่ถ้าเด็ดก็ต้องอัดน้ำหนัก ถึงจะได้
อ๋อ คือถ้าเด็ดเนี่ยน้ำปุ๋ยต้องอัดเต็มที่
ใช่ค่ะน้ำปุ๋ยต้องถึง
ต้องถึงด้วย
ถึงมากเลยแหละเพราะว่าถ้าไม่ถึงอ่ะพี่อุ๋ยมันมันไม่ได้น่ะ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นดาวแคบไปน่ะกว่าจะได้ใช่ใช่ใช่ก็ปวดหลังกันนิดนึง
เป็นดาวแคระเลย <laughs>
<laughs> ทำดาวทำดาวหน้าแรงยังไงให้ให้ฐานแตก <laughs>
ถ้าอย่างนั้นฤดูหนาวหน้านี้เราอาจจะไม่ต้องเด็ดแล้วเนาะ
ส้มว่าส้มจะไม่เด็ดรอบหน้าส้มว่าส้มจะไม่เด็ดไม่ต้องเด็ดนะคะเพราะว่าคือถ้าเด็ดมันก็จะเป็นทรงพุ่มมันก็จะใหญ่สวย
ไม่เด็ดละ ครับ ครับ
แต่ความดกสูสีกัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันฐานข้างล่างมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือทรงที่ไม่เด็ดยอด
ใช่ใช่ ไม่เด็ดค่ะไอเนี้ยโบน่ะส้มออกไปเยอะมากเลยนะหลายรอบมากแล้ว
ต้นสูงสวยเลยของผมมียังมีดอกใหญ่ๆได้นะ
ค่ะ ยังมีหนอนมีหนอนอยู่นะ
อ่ะหนอนมีหนอน
มีมีหนอนมีหนอนไอเนี้ยก็
นี่ครับ
ฉีดตั้งสองสามรอบแล้วนะยังโผล่ยังโผล่มาอยู่อะค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆที่นี่เรียกไซส์อะไรครับ
เรียกโบธรรมดาโบใช่แต่มันก็จะมีพวกพวกสิบเซนขึ้นเยอะอยู่นะ
โบนะฮะเป็นโบ
แต่ว่าส้มก็ออก
มีถึงสิบเซนอยู่นะแปลงนี้
มีมีมีส้มมาออกออกไปเยอะแล้วรอบแรกอะออกไปเยอะเลยค่ะ
ครับ
ดูแลยากอะดูแล่ยากมาก
นี ดอกแรกสวยๆนะครับพี่ส้มเนี่ย แบบนี้ไซส์อะไรครับเนี่ย
ส้ม อันนี้โบค่ะน่าจะสิบน่าจะได้สิบอยู่นะ
ไซส์โบนะ
สิบอยู่
นะเก้าถึงสิบเซนได้อยู่
เก้าถึงสิบเซนได้ได้ได้ค่ะ
นะครับ ดอกโบนะครับ
ใช่ใช่
ก็สาเหตุหนึ่งที่ เมื่อกี้เราคุยกันว่าทำไมมีดแรก
ถึงดก
ดอกเยอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
สาเหตุก็คือเพี้ยนี่แหละ
ก็คือตรงนี้ฮะทุกคน
น้องมีเพี้ย
นี่ก็คือดอกแรกน้องโดนกินไปแล้วนะ
นี่ไง ใช่ใช่
ดอกหนึ่งดอกสองน้องน้องโดน
น้องโดนกินไป
โดนเพี้ยโดนหนอนกินไป
ใช่ความดกน้องก็เลยน้องก็เลยโตมาเอง
แล้วน้องก็จะแตกแบบนี้
ใช่ค่ะ
แตกลูกแตกหลานมาเยอะมันก็เลย
มันก็เลยเป็น
ได้ตัดเยอะ
ก็เลยตัดเยอะ
นะครับจริงๆแล้วถ้าตัดมีดแรกจริงก็ก็ไม่ถึงต้นละสิบดอกนะ
ใช่ ไม่ถึงหรอก ใช่จริงๆน่าจะประมาณสามสี่ดอกนี่ก็คือสุดยอดแล้วมีดแรกค่ะ
ใช่
ประมาณสี่ดอกได้สี่ห้าดอกได้
ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมดาวหน้านี้ไม่ค่อยใหญ่เพราะว่าดอกใหญ่
ใช่ เพี้ยเอาไปกินใช่มีเยอะอยู่นะพี่อุ๋ยฝั่งนู้นก็มีอยู่นะส้มเดินเอาออกเมื่อเช้า
น้องเพี้ยเอาไปกินแล้ว เนี่ย นี่ครับดอกใหญ่ๆดอกแรกเนี่ยโดนกินไปแล้ว
ใช่เขาเอาไปกิน ก็ยังก็ยังโชคดีอันนี้ค่ะดอกสองดอกสามแต่ว่าจริงๆไอ้ตัวที่เล็มไปก็คือเอาไปก่อนหน้านี้แล้วก็มี
ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นดอกสองดอกสามละ ก็มีก็มีที่มันเล็ดลอด
ใช่ใช่เล็ดลอดก็มีใช่ใช่
<laughs>
ที่โผล่มาจริงๆอ่ะเราฉีดยายาตะกูนี่น่ะประมาณสามวันครั้งนะ
ครับ
ยังไม่รอดนะคะ <laughs> เอาใจยากมาก
เอาใจยาก
ใช่ใช่ดาวหน้านี้ทำยากมาก
นี่ถ้าไม่มีน้ำพุ่งช่วยมันก็จะเหงาเหงา
มันใช่ใช่ค่ะน้องก็จะแบบอีกสถานการณ์หนึ่งอีกแบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
นะฮะ น้ำพุ่งก็ช่วยได้เยอะ นะครับ
เยอะเยอะเยอะเพราะว่าเขาเขาไล่ไอ้ตัวเพี้ยบางกลุ่มด้วยออกด้วย
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะวันนี้ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะพี่ส้มนะ
จะได้เท่าไหร่ <laughs> น่าจะ น่าจะดูไปแล้วน่าจะ สามหมื่นถึงไหม น่าจะถึงอยู่นะ
สามหมื่นดอกลุ้นนะ
ใช่ใช่ น่าจะได้อยู่
<laughs> โอเคครับ
เพราะว่าฝั่งนู้นจะต้นละ สูสีอ่ะ สูสี
อืม <laughs>
<laughs> ลองลุ้นดูรอบนี้
หลังจากตัดเสร็จแล้วก็มาคัดแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงนะครับ วันนี้จะแพ็คแบบปากคลองตลาดนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้า request มาว่าให้แพ็คแบบนี้นะครับ แบบเรียงแถว อันนี้ถุงละ ยี่สิบห้า ดอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับ สี่แถว สี่ดอกนะครับ
สี่ดอกค่ะ แถวละสี่ดอก
แถวละสี่ดอก นี่แบบนี้ ถุงแบบนี้นะครับ อืม อันนี้คือแพ็คเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดติดกันเป็นคู่แบบนี้ นี่แผนกคัดแยกนะครับ นี่ วันนี้มีกี่ไซส์ครับพี่แก้ว
สี่ไซส์ค่ะ
สี่ไซส์นะครับ แม่ค้าก็คัดเองเลยนะฮะ นี่ผู้รับซื้อ
ต้องมาคัดเอง
<laughs> ผู้รับซื้อที่สุรินทร์นะครับ ใครมีดาวเรืองไม่มีที่ขายก็ทักพี่แก้วมาได้เลยนะครับนี่ แม่ค้าคัดเองเลย ช่วงนี้ราคาเป็นไงบ้างพี่แก้ว รับซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้
ราคากลางๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวค่อนข้างจะออกเยอะ
ไซส์ใหญ่สุดราคาเท่าไหร่ครับ ซื้อวันนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอยู่นะ
ใช่เจ็ดสิบอยู่ค่ะ
อ่ะถือว่าดีนะครับ
ไม่น่าเกลียดค่ะ <laughs> ไม่น่าเกลียด
<laughs> แล้วก็ลดหลั่งไป
ใช่ค่ะ
นะครับตามเกรดตามไซส์
แล้วแต่ไซส์ใช่
ราคาแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับ
แต่ละพระไม่เท่ากันค่ะ
แต่ละพระเนาะที่นี่ก็จะ
ใช่ใช่ต้องแล้วแต่ละพระแต่ละ week ค่ะ
ดูกันเป็นพระ
ใช่ ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร
พี่แก้วอย่าทิมฟิตเด้อตะกร้าหายเลย
demand supply เนาะ <laughs> ถ้าดอกมันเยอะค่ะ ในตลาดก็ราคาก็ต้องก็ต้องลดลงหน่อย
ครับ ถ้าน้อยก็
ดอกยังนี่
แพงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่ช่วงถ้าช่วงดอกออกออกน้อยนะคะ
แล้วแต่ช่วง
เขาปลูกกันน้อยก็ราคาก็จะ
ครับ
up ขึ้นค่ะ
อ่า
แต่แต่ไม่แพงเท่าปากคลองหรอกค่ะ <laughs> ราคาไม่ดีเท่าปากคลองเพราะของเราเป็นตลาดท้องถิ่นเนาะ
ไม่แพงครับปากคลอง <laughs> ตลาดท้องถิ่น
ค่ะ ก็พึ่งพาอาศัยกันค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่ที่พี่แก้วเอาไปขายก็คือที่เขาเอาไปทำพวงมาลัยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ไปทำพวงมาลัยแล้วก็เขาเรียกกำขายไหว้
ครับ เอาไปกำขายอ๋อ
ในวันพระ ใช่ใช่ค่ะ ก็จะเป็น
นะครับ
ลูกค้า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร ส่วนมากลูกค้าจะเป็น end customer เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนว่า end customer ลูกค้าที่เอาไปทำอะไรไปไอไปทำพวงมาลัยหรือว่าไปทำกำขายเลยไม่ได้แบบ
ครับ
ไม่ได้เอาไปต่ออีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราจะเป็นตลาดท้องถิ่นมากกว่า
อ๋อ ครับ ก็ทยอยส่งหลาย ๆ เจ้า
ใช่ก็ขายแพงไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ครับ
ตลาดโซนนี้เขาขายดอกไม้กำละห้าบาทสิบบาทไม่เหมือนกรุงเทพไงกรุงเทพเขาขายกำละยี่สิบใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็เลยเน้นที่แบบราคากลางๆใช่ให้ลูกค้าไปต่อได้เพราะว่าช่วงดาวลดๆแบบนี้เขาก็ช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะช่วงดาวแพงเราก็ไม่กล้าขายเขาแพงเพราะว่าก็เกื้อกูล
ให้ลูกค้าไปต่อได้ อ๋อ <laughs> อา
<laughs> เกื้อหนุนกันค่ะเกื้อหนุนกัน
เกื้อหนุนกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
เขาอยู่ได้เราอยู่ได้แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ
ครับ โอ้ เยี่ยมเลย โอเค ขอบคุณมากครับพี่แก้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ